ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับ ข่าวลือของใบเฟิร์นแล้วก็นายณภัทรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ไปส่องเฟซแม่หมูมา ไม่รู้ว่าแม่หมูนะตั้งนานแล้วหรือยัง หรือว่าเพิ่งจะตั้งนะ แต่ว่า status เนี่ยที่เป็น status อธิบายแบบว่าแบบ ตัวตนเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในโลกของตัวเอง อยู่อย่างสงบ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เธอไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องราวของเธออีกต่อไป แม้ว่าเธอจะได้ข่าวลือที่พูดถึงเธอในเวอร์ชั่นที่ไม่จริงก็ตาม ปล่อยผ่านมันไป นี่คือคำอธิบายแบบว่าแบบเหมือนเพจหรือว่า เออ status ของแบบว่า ของ Facebook ของแม่หมูนะ ก็เลยหลายคนก็เลยเอาเรื่องนี้มาจับประเด็นว่า เอ๊ะคำว่าข่าวลือคืออะไร หรือว่าจริงๆแล้วแม่หมูตั้งนานแล้ว แต่ว่าจังหวะจะโคนมันไปได้ในเวอร์ชั่นที่แบบว่า มีข่าวลือว่าสองคนนี้เลิกกัน อ่ะ ติดตามต่อไปนะคะ แต่ว่าเวลาคนแคปอะไรอย่างเงี้ยมา ก็คือแบบ ฉ่ำ เนาะ คอมเมนต์ฉ่ำ เดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์สักครู่ คือหลายคนน่ะก็พูดว่าแบบ แม่ควรแบบหาหาหมาหาแมวมาเลี้ยงบ้างนะคะ ปล่อยวางนู่นนี่นั่น แต่แบบบางคนก็บอกเออแบบ ก็เข้าใจนะในหัวอกแม่อะไรอย่างเงี้ย คือบางที เรื่องราวทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดด้วย เพราะฉะนั้นก็ติดตามนะคะว่า เออจะเป็นยังไงต่อไป แต่เราก็ เห็นทิศทางประมาณเนี้ยตั้งแต่แบบเริ่มคบกันนะเนาะ เพราะว่าคนกลางที่แบบอย่างนายอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นอะไรที่แบบ ลำบากใจที่สุด อ่ะ ดูค่ะ เรื่องชาวบ้านงานของเราอยู่แล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ